การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน
เข้าช่วงที่สามของช่วยกันคิดนะครับอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปว่า จะคุยถึงเรื่องการรับมือกับหน้าแล้งภัยแล้งส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้แขกรับเชิญในรายการท่านอธิบดีกรมชลประทานคุณเลิศวิโรจน์โกวัฒนะสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ผมขออนุญาตเริ่มอย่างนี้ก่อนที่จะไปอธิบายอะไรเนี่ยผมถามท่านท่านอธิบดีนิดนึงว่า ภัยแล้งกับหน้าแล้งเนี่ยเรื่องเดียวกันไหมครับท่านอธิบดี
ไม่ควรจะเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะไม่ควร
ไม่ควรจะเป็นเรื่องเดียวกัน ครับคราวนี้เวลาคนพูดถึงปกติเราเราเราก็มีหน้าแล้งอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ในในบ้านเรานี่หน้าแล้งมันจะเริ่มประมาณสักช่วงไหนยังไงครับท่านอธิบดีครับ
ก็ สิ้นสิ้นฤดูฝนนะฮะก็คืออย่างปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้วว่าตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็เป็นเรื่อง
เข้าเข้าหน้าแล้งละ
หน้าแล้งครับ
มันจะมีฝนตกเกณฑ์เฉลี่ยต่ำน้อยมากอะไรประมาณนี้
น้อยมากน้อยมากน้อยมาก
น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะไปเรื่อยๆจนกว่าจะหน้าฝนใหม่ก็ถึงจะเพราะฉะนั้นในระหว่างที่เป็นหน้าแล้ง
ครับ ใช่ครับ
ก็อาจจะมีภัยแล้งบางที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าเกิดเราจะดูเกณฑ์หลักเกณฑ์ในการประเมินว่าเออมันน้ำมากน้ำน้อยอย่างนี้เราเราเราจะจะใช้วิธีวัดอย่างไรครับท่านที่ดีครับ
ก็ดูน้ำที่ที่ที่มีอยู่นะทั้งในแหล่งน้ำธรรมชาติหรือในแหล่งน้ำที่เราสร้างไว้
ครับ
นะฮะ อย่างอย่างสิ้นปี ซึ่งสิ้นฤดูฝนเนี่ย
ครับ
ก็มีหลายพื้นที่นะฮะที่ ที่มีน้ำ
ครับ
ต่ำนะฮะโดย
ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
ควรจะเป็นโดยเฉพาะภาคอีสาน
ครับ อันนี้อันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเกณฑ์เฉลี่ยของฝนฝนอะไรไหมครับท่านทิบดี
อ่าใช่ฮะก็อย่างภาคอีสานเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูครับครับ
ดีครับดูกราฟประกอบนะฮะคุณผู้ชมดูตามไปด้วยนะครับ
นะฮะ ทั้งประเทศนี่นะฮะ
ครับ
ทั้งประเทศ อันนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะฮะทั้งประเทศสูงกว่า
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่า เจ็ดสิบมิล
ครับ
นะฮะ
ครับ
ฝนตกเนี่ย
ครับ
ทุกภาคเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยหมดยกเว้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หมายความว่าคือทุกทุกทุกภาคที่ฝนตกปีนี้เนี่ย
ครับ
เกินค่าเฉลี่ย
เกินค่าเฉลี่ย
บางที สามเปอร์เซ็นต์ บางทีหนึ่ง สิบ เอ่อ ยี่ สองเปอร์เซ็นต์ บางที สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ดูแต่ว่ามีภาคเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ฝนตกน้อยกว่าเกณฑ์เฉลี่ย
ใช่ครับ
อันนี้คือคือภาค
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสาน
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสาน
คือภาคอีสานเนี่ยเมื่อตอนต้นฤดูเนี่ยก็ตกมาปกติ
ครับ ครับ
ฮะถึงเยอะด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
แต่พอปลายปลายฤดูฝนไม่ค่อยตก
ฝนทิ้งช่วง
ใช่ครับ
หายไปหลายเดือนไม่มีน้ำเข้าอ่างก็
ก็ก็เป็นปัญหา
เป็นปัญหานะครับขณะนี้ของของภาคอีสานท่านที่ดีบอกว่าเอ่อ
ครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะครับคราวนี้ไอ้ฝนนี่เราบังคับมันไม่ได้ใช่ไหมครับว่าจะให้มันลงที่ไหนยังไงเราบังคับไม่ได้คราวนี้พอหลังจากมันตกต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยงั้นผมพูดงี้ได้ไหมครับว่าเอ่อ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยครับ
ถ้าเรามองภาพรวมขนาดนี้ ภาคตะวันตก เขื่อนศรีเขื่อนวชิราลงกรณ์อันนี้ไม่น่ามีปัญหา
ไม่ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับภาคตะวันออกก็
ก็ไม่มีปัญหา
ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
เอ่อ ทางภาคเหนือก็อยู่ในเกณฑ์พอสมพอควร
พอพอสมควร
ที่มีปัญหาจริงๆขนาดนี้ที่ว่าน้ำน้อยกว่าเกณฑ์ปกติน่าจะเป็นจะเป็นภาคอีสาน
ภาคอีสาน
ครับผมมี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 ภาพเอ่อ
อันนี้ก็คือ
ครับ
เป็นตัวเลขว่ามีความจุน้ำในปัจจุบันนี้อยู่เท่าไหร่
ครับครับครับ
นะฮะ ถ้าจะสังเกตเนี่ยก็ส่วนมากก็จะหกสิบกว่าเจ็ดสิบแปดสิบ ภาคอีสานเหนือ
ครับ
ที่ห้วยหลวงที่จังหวัดอุดรเนี่ยเหลือสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ อันนี้น้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงครับ
อ่างเก็บน้ำครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำปาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เขื่อนลำปาวนี่กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับ
ครับ
แล้วก็มีที่ค่อนข้างจะน้อยก็มีอันก็ที่ลำตะคอง
ครับ
มีมูลบน
ครับ
นะฮะ
ลำแซะ
ก็พวกนี้อยู่ในภาคอีสานทั้งหมด
ในในกลุ่มนี้
ครับ
คราวนี้คราวนี้เวลาเราบอกว่ามี ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความจุอ่างร้อยหนึ่งเขามีน้ำอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คราวนี้แต่ใช้จริงๆมันใช้หมดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช้หมดไม่ได้ครับมันมีมันมีมันเขาเรียกว่ามี
safety
safety มีเขาเรียกน้ำน้ำตายนะ dead storage
ครับ น้ำตายปกปกติเนี่ยน้ำที่เป็นน้ำตายที่อยู่ในเขื่อนเนี่ยมันจะต้องมีประมาณอย่างน้อยสักเท่าไหร่ครับท่านทิบดี
ก็ก็ แล้วแต่อ่างนะฮะ
แล้วแต่อ่าง
ครับก็จะมันจะอยู่ใต้ใต้ระดับที่เราจะเริ่มส่งน้ำได้
ครับ
นะตรงนั้นก็จะไม่สามารถใช้น้ำได้
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามองอย่างนี้คือภาคที่มีปัญหาคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ใช่ครับ
แต่ภาคใต้นี่ไม่เกี่ยวเพราะมันเข้าฤดูฝนเขาก็ไปอีกแบบ
อ่ายัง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 อยู่ในช่วงฤดูฝนเขาอยู่
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นขณะนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงคือคือเวลาเราดูโทรทัศน์ก็จะเห็นโอ้โหข้าวยืนตายจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมถามว่า
นะฮะ ฮะ
ขณะนี้เนี่ยถ้าดูจากน้ำน้อยตามเขื่อนที่ท่านทิบดีพูดถึงเนี่ย ขณะนี้เนี่ยแล้วมันเข้าหน้าแล้ง
ใช่ครับ
นะมันมันจะยกระดับเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าภัยแล้งเนี่ยมันจะจะใช้เกณฑ์ยังไงครับท่านทิบดีครับ
อ่าอันนี้ อย่างปริมาณน้ำในอ่างเนี่ย
ครับ
เราเรามี เกณฑ์การจัดสรรน้ำอยู่นะว่าเราต้องให้สิ่งไหนก่อน
อืม
นะสิ่งสำคัญที่ที่เราจำเป็นต้องให้เลยคือเคยได้เท่าไหร่ก็ควรจะได้เท่านั้นก็คือน้ำอุปโภคบริโภค
น้ำกินน้ำใช้
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ รองลงมาก็คือเรื่องของการรักษาระบบนิเวศ ของแม่น้ำ
อ่าฮะ
การระบายน้ำลงมาเนี่ยเราต้องรักษาให้มันอยู่ในในระดับที่เหมาะสมไม่งั้นก็จะมีปัญหาตลิ่งพังมีอะไรต่ออะไร
คือต้องปล่อยให้น้ำมันโฟลว์ไม่ใช่ไม่ใช่เราคือคือถ้าน้ำน้อยเราไม่ปล่อยเลยก็ไม่ได้ต้องยังไงก็ต้องปล่อยใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ครับฮะฮะ ฮะอย่างในภาคเหนือเนี่ยเราต้องระบายลงมาไล่น้ำเค็มเลยนะ
อ่าอ่า
นะแล้วก็ก็มีหลายกิจกรรมอะ
ครับ
แล้วท้ายสุดเนี่ยเราถึงจะมาดูว่าเรามีน้ำเหลือเท่าไหร่
อ่าฮะ
เราถึงจะไปส่งเสริมการทำการเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง
แต่แต่ขณะนี้พูดอย่างนี้ได้ไหมครับในภาคอีสานเนี่ย มันเข้าช่วง เก็บเก็บเกี่ยว ส่วนใหญ่หรือหรือบางอันมันไม่ไม่เก็บผมไม่แน่ใจผมไม่ค่อย
อ๋อพอดีในช่วงปีที่ ฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยก็ภาคอีสานเนี่ยจะปลูกช้า นะมันก็อาจจะมีที่ยังยังอยู่หมายความว่า
ยัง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 ต้องใช้น้ำหน่อย
ยังต้องใช้น้ำอยู่นะแล้วพอน้ำไม่มีนี่ก็มีปัญหาละ
ครับ ครับ
นะ
ครับเพราะเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็คือว่าหนึ่ง น้ำกินน้ำใช้
ครับ
สองรักษาร่องน้ำอ่ะพูดง่ายรักษาให้มันเป็นแม่น้ำอยู่ก็ต้องปล่อยน้ำลงมา
ครับ ใช่ครับ
อันที่สามถึงจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทางด้านการเกษตรอันนี้เป็นหลักของกรมชลประทาน
การเกษตร เป็นหลักของกรมชลประทาน
ก็ต้องทำในลักษณะแบบนี้ทุกลุ่มน้ำทำเหมือนกันหมด
ทุกอ่างเก็บน้ำเหมือนกันมัน
ทุกอ่างเก็บน้ำทำเหมือนกันหมด
ใช่ครับ
มีน้ำมากน้ำน้อยก็ต้องคำนึงถึงสามอันนี้
ใช่ฮะ
นะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามองจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผมถามท่านที่ดีว่าถ้าถ้ามันเริ่มมีคือคือเวลามันมีข่าวเนี่ยมันก็ต้องหาแพะใช่ไหมฮะเวลามันมีเรื่องภัยแล้งก็ต้องหาแพะใครอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคือ ถ้าดูเรื่องภัยแล้งมันก็คงมีจัดการแล้วอย่างน้ำกินน้ำใช้อย่างเงี้ยถ้าปล่อยมาตามลำน้ำก็เรื่องนึงบางทีผมก็เห็นเขาไป ต่อท่อไปแจกตามหมู่บ้านอันนี้ไม่เกี่ยวกับกรมชลนะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่
<laughs> ไอ้ไอ้ที่เป็นน้ำไปไปไปอันนั้นไม่เกี่ยวกับกรมชลกรมชลจะมีถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าทาง เอ่อที่เราปล่อยน้ำเนี่ยปล่อยน้ำมาเรื่อยๆแล้วมันจะมีสต็อปนะถ้าเกิดน้ำมันน้อยมากๆอย่างนี้
อ๋อเราเราเราเตรียมจริงๆปริมาณน้ำที่มันมีอยู่เนี่ยมันพอเพียงกับการใช้น้ำกินน้ำใช้อยู่แล้วนะ
ปริมาณน้ำที่มีที่อ่างขณะนี้ทุกลุ่มน้ำ
ใช่ครับใช่ ทุกลุ่มน้ำมีหมด
พอสำหรับน้ำกินน้ำใช้อันนี้ไม่มีขาดแน่นอน
ฮะ ไม่ไม่มีขาดแน่นอนนะ
อ่าฮะ ส่วนที่มันจะจะไม่จะไม่พอก็คือส่วนที่จะไปทำทางด้านเกษตร
เกษตร
อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะบริหารจัดการยังไงยังไงครับท่านทิบดีถ้าอย่างนั้น
ก็ จริงๆในทุกอ่างเนี่ยมันจะมีคณะกรรมการนะจัดการการชลประทานอยู่
ครับ
นะก็มีการคุยกันพอสิ้นฤดูฝนเนี่ยอย่างอย่างอย่างกรมชลประทานเนี่ยเราส่วนมากเราจะขีดเส้น เมื่อปลายเดือนตุลาเนี่ยก็คืออีกสองสามวันนี่แหละ
อ่าฮะ ครับ
เราบอกว่าน้ำเนี่ยมันมีอยู่เท่านี้นะ
ขณะนี้มีน้ำต้นทุนอยู่เท่านี้โอเคโอเคโอเค
เท่านี้นะ สิ่งที่จำเป็นต้องให้อุปโภคบริโภคเราต้องให้เท่านี้
อ่าฮะ
รักษาระบบนิเวศเท่านี้แล้วน้ำเหลือเท่านี้ กลุ่มผู้ใช้น้ำเกษตรกรก็อยู่ในคณะกรรมการชุดนี้
อ่าฮะ
นะก็
ทุกทุกทุกแอ่งทุกอ่าง
ทุกทุกอ่างครับ
ทุกอ่าง
อันนี้เฉพาะเรื่องของ พื้นที่ที่อยู่ในเขตชลประทานนะ
โอเคโอเคโอเค
มันจะมีส่วนที่อยู่นอกเขตด้วยนะ
อ่าฮะ
และทุกอ่างเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการมีเกษตรกรอยู่ใน อยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ก็คุยกัน
ครับ อืม
ว่าน้ำมันเหลือเท่านี้ก็สนับสนุนกันได้เท่านี้
อ่า
นะฮะ
ผมผมจะปล่อยมาได้เท่านี้
ใช่
นับหมายเวลาปล่อย
ฮะ
ถ้าเกิดลงคลองซอยปั๊บเนี่ยไม่ใช่ต้นคลองดูดหมดคุณต้องเผื่อคนข้างหลังเขาด้วยต้องมีต้องต้องมีระบบใช่ไหมฮะ
ฮะก็ อ่าต้องอันนี้เป็น อ่าเขาเขาคุยกันเขาคุยกันฮะเพราะฉะนั้นในพื้นที่ชลประทานเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา
เขาคุยกัน
ก็คือ
พื้นพื้นที่ชลประทานจะไม่มีปัญหาหรือไม่ค่อยมีปัญหาอ่า
ก็คือ ฮะเพราะว่าเพราะคุยกันแล้ว
อ่าฮะ
ก็บอกปลูกไม่ได้น้ำก็คงไม่มาตามคลองละเพราะน้ำไม่มีมา
ปลูกไม่ได้ก็อย่าปลูก
ครับแต่บางทีเนี่ยมันมีพื้นที่ที่อยู่นอกนอกเขตชลประทานสมมติว่าเราต้องระบายมาจากอ่างเนี่ย
ครับ
เส้นทางน้ำเนี่ยมันมาทางแม่น้ำธรรมชาติก่อนจะเข้าระบบ
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยฮะที่จะมีปัญหา
อ่า
ก็คือบางทีเขาก็ไปปลูกกัน
ไปดูด ไปปลูกกันดูดขึ้นมา
แล้วก็ แล้วก็ไป ดูขึ้นมา
พอดูดขึ้นมาก็เท่ากันเอาน้ำที่จะใช้เนี่ยมันก็ต้องถูกดูดไปตรงนี้ซึ่งเราไปห้ามเขาไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ก็ก็ลำบากฮะต้องขอความร่วมมือ
ครับ
นะก็อย่างเฉพาะเนี่ยอย่างในภาคอีสานเนี่ยแม่น้ำชีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดีทีอาร์เพราะอีกทีอาร์คันนี้เดี๋ยวเพราะใครที่ทำนาทำจะได้รู้ว่าว่าควรจะทำยังไงกับมันด้วย
นะนะฮะนะนะอย่างอย่างอย่างอุบลรัตน์เนี่ยนะ นะ ครับ คือเราก็ต้องระบายน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ลงมาเขื่อนลำปาวลงมาเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ทำแม่น้ำชีเนี่ยก็จะมี
ครับ
ที่ปลูก โดยใช้ สูบขึ้นมานะก็ระหว่างทางเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหากับเราได้เพราะเราก็
ครับ ในในเขตนี้นะฮะ
ฮ่าฮ่าเหตุนี้
ในเขตใต้ใต้เขื่อนอุบลรัตน์กับใต้เขื่อนลำปาว
ใช่ ลำปาง ครับ
ซึ่งปริมาณอย่างลำปาวมันน้อยมากนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
น้อยมากฮะฮะน้อยมาก
นี่น้อยมากเพราะฉะนั้น ตรงนี้ควรระมัดระวังอย่างยิ่งเลย
ครับฮะ
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ยังพอทำเนานะฮะ แต่ก็น้อยนะถ้าพูดง่ายๆจะจะเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็คือว่าเอ่อต้องประสานงานกัน
ครับ ก็ประสานงานกัน
คราวนี้เมื่อกี้ท่านทีพูดอันบอกว่ามันในเขตชลประทานไม่มีปัญหานะ
ครับ
แสดงว่ามันที่มันมีปัญหาที่เราเห็นภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในเขตชลประทานใช่ไหม
คิดคิดว่าไม่ได้อยู่ในเขตชลประทาน
อันนี้ถ้างั้นผมถามท่านทีต่ออย่างนี้ว่าในเขตในพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมดเนี่ย ที่มันเรียกว่าเขตชลประทาน
ครับ
กับที่ไม่ที่ไม่ใช่เขตชลประทานเนี่ยสัดส่วนมันสักประมาณยังไงครับ
พื้นที่เพาะปลูกในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ประมาณได้ว่ามีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านไร่นะฮะ
สามสิบครับ
ตอนนี้ที่มีการพัฒนามีระบบชลประทานพร้อมเนี่ย มีอยู่ประมาณสามสิบล้านไร่
อุ้ย ทำไมมันน้อยงั้นล่ะครับ
ก็ <laughs> ตาม ตั้งแต่ ทำกรมชลประทานมาร้อยกว่าปีเนี่ยเราก็พัฒนากันได้ในระดับนี้แหละฮะ
อันนี้ไอ้สามสิบล้านไร่เนี่ยมันจะมันจะ concentrate อยู่ในมันจะกระจุกตัวอยู่ในภาคกลางซะมั้งเดี๋ยวผมไม่แน่ใจ
นี่ฮะนี่ฮะ
อ่าดูต่อกันอ่าโอเคอันนี้อย่างนั้นอาจารย์พี่อธิบายเพิ่มเติมมันจะได้ชัดเจน
นี่ครับนี่ครับ ครับ ก็พื้นที่ทั้งประเทศนะฮะมีสามร้อยยี่สิบล้านไร่มีพื้นที่เกษตรเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบล้านไร่ที่ผมเรียนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็มีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชลประทานนะฮะ
มีมีระบบคลองส่งน้ำว่างั้นเถอะมีอ่างเก็บน้ำมีคูคลอง
นะเขาครับ ใช่ ฮะ
อ่า
ก็เนี่ยประมาณ
สามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าล้านไร่ยี่สิบเก้าล้านหกแสนไร่
ยี่ ฮะ ฮะ ก็ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมด
อือฮึอือฮึครับ
แต่นี่มันมีพื้นที่ที่มีศักยภาพในประเทศเราเนี่ยที่สามารถพัฒนา
ครับ เป็นพื้นที่ชลประทาน
ได้เนี่ยประมาณหกสิบล้านไร่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือประมาณสามสิบล้านไร่
ที่ยังต้องทำต่อ
ที่ยังทำต่อ และโดยเฉพาะยิ่งในภาคอีสานเนี่ยถ้าจะเห็นนะฮะ
ครับ
มีพื้นที่ชลประทาน
หกล้านไร่
หกล้านไร่ครับจากพื้นที่เกษตรทั้งหมดห้าสิบแปดล้านไร่
ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนอกเขตชลประทานนี่
ฮะ เยอะมาก
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ฮะ
แล้วก็มี potential ที่จะที่จะทำได้ประมาณประมาณนี้
ใช่ครับ
แต่ต้องลงทุนต้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ต้องลงทุนต้องอะไรครับ
อันนี้ถ้าอย่างนั้นผมถามท่านทีต่ออย่างนี้ครับว่า
ครับ
ในพื้นที่ จะภัยแล้งไม่แล้งยังไงเนี่ยมันต้องมีการบริหารจัดการ
ใช่ครับ
นะฮะคือถ้าเกิดนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดก็คือเรามีระบบ มีอ่างเก็บน้ำ
ใช่
มีคูคลองมีคลองซอยจะเปิดก๊อกไม่เปิดก๊อกอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ย เมื่อกี้ท่านที่บอกว่าส่วนที่อยู่ในเขตชลประทานเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเก้าล้านไร่
ครับ
แล้วยังส่วนที่มีโอกาสจะทำอีกประมาณสักสามสิบล้านไร่
ใช่ครับ
คือเต็มที่ถ้าเกิดเราจะจัดระบบเป็นชลประทานเข้าไปนี่คือหกสิบล้านไร่
ใช่ครับ
ที่เหลือเนี่ยทำไม่ได้เพราะไม่มีอุป
มันอยู่ในที่สูง
อ่า
มันอาจจะเราดูแล้วสภาพภูมิประเทศอะไรเนี่ยมันมัน
ไม่ไม่สามารถ
ไม่ไม่สามารถ
งั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ย potential ที่จะทำต่อไปสามสิบล้านไร่เนี่ย
ฮะ
ผมถามงี้ว่าปีหนึ่งเนี่ย กรมชลประทานเนี่ย ทำได้สัก สักกี่ไร่
ตอนนี้ ในอัตราที่เราได้รับงบประมาณนะในช่วง หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เฉลี่ยแล้วได้ปีประมาณสักสองแสนไร่
สองแสนไร่เรามีทั้งหมดสามสิบล้านไร่ก็อีกสักร้อยห้าสิบปี
<laughs> ครับ
ร้อยห้าสิบปีถึงจะลงได้เต็มคราวนี้สองแสนไร่เนี่ยใช้เงินสักประมาณเท่าไหร่ครับท่านอธิบดี
เอ่อ ในแต่ละ
สำหรับการขยายพื้นที่ชลประทานออกมานี่
เราได้งบประมาณประจำปีก็ประมาณปีละประมาณสี่หมื่นล้าน
ครับ
นะแต่ก็มันก็มีในลบงบของอำนวยการงบอะไรงบลงทุนจริงๆเนี่ยก็อยู่ประมาณ ที่เปิดพื้นที่ใหม่นี่นะฮะ ก็ประมาณหมื่นล้าน
หมื่นล้านเปิดพื้นที่ใหม่
ครับ
สองแสนไร่
ครับ
มันถ้าเกิดว่าต้องการจะให้มันเปิดพื้นที่ใหม่สักสมมุติว่าสี่แสนไร่เนี่ยต้องมีสองหมื่น
ครับ
ต้องอัพเข้ามาตรงนี้
ครับผม
นะครับนั้นถ้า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 อย่างนี้เนี่ย งั้นเวลาเราเวลาเกิดปัญหา ภัยแล้ง นะฮะ มันก็ต้องเกิดปัญหาอย่างนี้ไปตลอดตราบใดที่เราเป็นระบบแบบนี้
ก็ คือประเทศไทยฮะก็ถ้าเข้าฤดูแล้งเนี่ย ก็จะมีพื้นที่ที่อยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำเนี่ย ก็มีเกือบทั้งประเทศ
ครับ
มีเฉพาะในส่วนที่ ที่มีระบบชลประทานอยู่แล้วเนี่ยที่ไม่เสี่ยง แต่บังเอิญปีนี้เป็นปีที่แย่นิดนึงน้ำมันไม่ ฝนไม่ตก
น้ำน้ำน้อยน้ำน้อยน้ำน้อย
เพราะนั้น ฮะเพราะนั้นพื้นที่ชลประทานที่เคยการันตีก็มี มีมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะก็คืออย่างในภาคอีสานนี่แหละ นะ
หนักขนาดนี้คือภาคอีสาน
ครับ
ในในมันผมถามในในภาคกลางอย่างพวกเขตที่ปลูกข้าวเยอะๆอย่างสุพรรณปทุม
แต่
อยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองพวกนี้เขาก็เขาเขาต้องเตรียมรับมืออะไรไหมครับ
ก็จะมีส่วนหนึ่งเนื่องจาก น้ำในภาคเหนือเนี่ย เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เองเนี่ยปีนี้ก็ค่อนข้างจะถือว่าน้อยกว่า
ครับ อยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าปกตินิดหน่อย
ต่ำกว่าปกตินิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
ทาง
ตอนนี้ประมาณสักหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ห้าก็เขื่อนเขื่อนภูมิพลเนี่ยจะมีอยู่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
เขื่อนสิริกิติ์มีอยู่เจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะตอนแรกเราก็คาดว่าน่าจะได้สักเจ็ดสิบกว่า พอดีช่วงปลายฤดูเนี่ยฝนมันก็ไม่ไม่ค่อยลง
ครับ
ภาคเหนือเท่าไหร่
ครับ
นะก็เลยออกมาเป็นตัวเลขนี้
แต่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 สักหกสิบกว่าเจ็ดสิบเนี่ยก็พูดง่ายว่าภัยแล้งไม่มีสำหรับ
ก็ ฮะไม่มี
ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่าบางที่อาจจะต้องปลูกข้าวอาจจะ
ไม่มีแต่ ตอนนี้เราเราประกาศให้งดทำนาปรังครั้งที่สอง
มันมันจะเริ่มทำเมื่อไหร่ครับไอ้นาปังครั้งที่สอง
โอ้ผมว่าถ้าเขารีบปลูก ไอ้ครั้งแรกเร็วๆเนี่ยมันอาจจะประมาณเดือน กุมภา
กุมภานี่คือนาปังครั้งที่สอง
ครับ
ขณะนี้นาปังครั้งที่หนึ่งนี้เขาลงมือแล้วใช่ไหม
อ่าเขาก็กำลังน่าจะเริ่มลงมือแล้วแต่จริงๆเราเราจะให้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาเป็นต้นไป
เพราะเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็คือทำความเข้าใจกับเขา
นะ ครับ
เอ่อแต่ว่าถ้า ถ้า ต้องเจอภัยแล้งแบบนี้ แล้วจะต้องบริหารจัดการรับมือกันในเชิงระยะยาวเนี่ยท่านอธิบดีทางกรมชลเนี่ยเรามีแผนงานเรามีอะไรยังไงที่จะทำ
ก็ อย่างเช่นลุ่มน้ำภาคภาคเหนือที่จะต้องส่งน้ำลงมาในในพื้นที่เพาะปลูกภาคกลางนี่นะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นแหล่ง เขาเรียก เป็น ของประเทศเลยนะเป็นเป็นเป็น ก็ตรงนี้เราก็ต้องใกล้ชิดนะก็เจ้าหน้าที่หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องดูว่า บริหารจัดการน้ำ อย่างเราเคย เราเคยใช้น้ำในการเพาะปลูกเนี่ยอย่างแบบฟุ่มเฟือยเลยเนี่ย
ครับ
เป็นพันนะพันกว่าลูกบาศก์เมตรต่อต่อไร่นะฮะทั้งทั้งทั้งฤดูเนี่ย
ครับ
อันนี้ที่เราคำนวณเนี่ยเราคำนวณ ให้ได้ประมาณแปดเก้าร้อยลูกบาศก์เมตร
ต่อไร่
ต่อไร่เพื่อที่จะทำให้พื้นที่ทั้งพื้นที่เนี่ย ทำการเพาะปลูกได้
อ่าฮะ
นะฮะ
อันนี้คือแถวไหนพิษณุโลก
ก็ลงมาฮะตั้งแต่ใต้ใต้อ่างภูมิพลอ่าง
พิษณุโลก
เขื่อนสิริกิติ์
นครสวรรค์พิจิตรอะไรพวกนี้พุทธ
ฮะ พวกนี้ลงมาลงมาถึงข้างล่างเลยนะฮะ
แต่เมื่อก่อนคนจะมีความรู้สึกว่าน้ำมันฟรี
ฮะน้ำมันแล้วเยอะด้วยเยอะด้วย
น้ำเยอะแล้วน้ำฟรีนะฮะคือคือสองปีนี้มันเป็นปีพกพกผกผัน
ครับครับครับ ครับ ครับ
ปีแล้วนี่มากปีนี้ น้อยมันก็เลยจัดระบบกันค่อนข้างยากหน่อย
ครับแต่เมื่อปีห้าสามเราก็สามารถจัดการได้นะก็น้ำก็ไม่มากเท่าไหร่
ครับ
นะก็ ก็ทำให้ <coughs> พื้นที่เพาะปลูกก็ปลูกได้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 มากพอสมควร นะ
เพราะอย่างอย่างที่ท่านบอกว่านาปรังครั้งที่สองไม่ควรทำใช่ไหมฮะ
ครับ
กุมภากุมภามีนาเมษาเลยช่วงนั้นอย่าทำ
ฮะ
ถ้าไม่จำเป็นอย่าทำ
ใช่
แต่ถ้าเกิดทำไปต้องรับความเสี่ยงถ้าไม่มีน้ำก็ก็จะแห้งตายก็แห้งตายไปต้องประมาณอย่างนี้
ก็ อันนี้ก็ดูอนาคต เนี่ยผมอยากให้ดูเนี่ยว่า
ได้เชิญฮะเชิญฮะ
นะ อย่างที่ อันนี้คือตั้งแต่ ก่อนมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะ
นี่เราพูดถึงห้าสิบปีที่แล้วนะ
ห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
แผนหนึ่งเนี่ยเราได้เขื่อนภูมิพลมานะ
อ่าฮะ
แล้วเรามาได้เขื่อนเศรษฐกิจ
อ่าฮะ
แผนสาม
ครับ
และเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนวชิราลงกรณ์กับเขื่อนใหญ่บางเขื่อนพอหลังปีหลังแผนเจ็ดมาเนี่ย
ครับ ไม่มีเลย
แทบจะไม่มีเลยน้อยน้อยมาก
ครับ
นี่หลังแผนเจ็ดนี่ตอนนั้นก็
อันนี้เขื่อนสุดท้ายนี่ใช่ขุนด่านปราการชล
อ่าแถวนี้นะฮะคุณคุณการชนแควน้อยอะไรแถวนี้นะฮะ
ครับขุนด่านปราการชลกับแควน้อย ครับ ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นก็
เป็นอันเล็กๆละ
ไม่มีเลยแล้วมามามาได้ทีหลังนี่ก็ เป็นโครงการพระราชดำริซะส่วนมากอ๋ออ๋ออ๋อนะขุนด่านขุนด่านก็ป่าสักแถวนี้นะฮะ
ป่าสักใช่ไหมอันนี้คุณ ขุนด่านอันนี้นะ อ่าครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นขนาดกลางกับขนาดใหญ่บางบางตัว
มันจะจะพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าเรื่องการลงทุนกับแหล่งน้ำเนี่ย หายไปพอสมควร
หายไปพอสมควรครับ
คราวนี้เราจะมาลื้อฟื้นกันได้ไหมครับ
ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลรัฐบาลก็น่าจะต้องมีนโยบายนะไม่งั้นเราก็คงเป็นอย่างเงี้ยพอต้นฤดูแล้งเราก็จะมาพูดว่ามันต้องมีโอกาสเกิดภัยแล้งนะ วันนี้แค่อ่างเก็บน้ำในภาคอีสาน สามสี่ อ่างมันน้อยน้อยก็ ภัยแล้งมีแน่ๆแล้ว
ครับ
นะจริงๆภัยแล้งมันมีมาตลอด
อันนี้เราต้องลงทุน
เราต้องลงทุนครับ
ผมผมผมทราบว่าเออมันมีงบที่จะต้องลงทุนเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยตอนแรกเป็นเรื่องน้ำท่วมนะฮะแต่ต่อไปอาจจะต้องเปลี่ยนโฟกัสที่เขาออกเป็นพระราชกำหนด สามแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยทางนี้กรมชลจะเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงไหมครับ
ก็เราก็เป็นหนึ่งในกรรมการของกบอนะฮะก็ก็ก็ดูว่ามันมีเรื่องของการสร้างอ่างด้วย
อ่าฮะ
นะฮะก็มองว่าการสร้างอ่างเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาน้ำขาดแคลน
อ่าฮะ
นะถ้าถ้ามันมีเรื่องของการสร้างอ่างเนี่ย
ครับ
มันก็
ผมผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าขณะนี้ ถ้าในแง่แผนในหัวแผนบนกระดาษเนี่ยกรมชลรู้ว่าจะต้องไปทำอะไรที่ไหนมีอยู่แล้ว
มีฮะมีมีใช่ฮะ
มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะมี มีโปรเจกต์มีโครงการว่าจะต้องทำที่ไหนยังไงอยู่แล้ว
มีครับ
อ่ะมา อันนี้คือที่อยู่ในหัว
ที่อยู่ในหัวนะ ก็เป็นตามขนาดนะฮะ
ครับ
เราจะต้องสร้างเพิ่มอีกประมาณ
หมื่น
หมื่นโครงการเนี่ย
นะฮะ
นะฮะเพื่อให้ได้
ครับ ความจุสักสองหมื่นสามพันล้านลูกบาศก์เมตร
น้ำ นะฮะ พื้นที่เกินเกินศักยภาพนะฮะ
ครับ
อีกสามสิบห้าล้าน
สามสิบห้าล้านไร่
ครับ
ครับ
อันนี้ที่มีมีในแผนแล้วบางอันก็อยู่ ศึกษาออกแบบเรียบร้อยแล้วนะ
รอเงิน
รอเงิน
ครับ
นะแต่บางอันก็ยังอยู่อยู่ในความคิด
ครับ
บางอันก็มีการศึกษาเบื้องต้นอะไรก็แล้วแต่
ทั้งหมดนี้ใช้เงินสักเท่าไหร่ก็ทั้งดี
โอ้หลายหลายแสนล้านอยู่ ครับ
แต่แต่ว่าเรามีแผน
เรามีแผน
เรามีไอเดีย
มีไอเดีย
เออแล้วก็ไม่อยากให้มาคุยเรื่องภัยแล้งแบบประเภทอย่างนี้มันเราไม่อยากคุยเราอยากบริหารจัดการให้มันเรียบร้อยมีเป้าหมายสามสิบห้าล้านไร่ที่เราจะต้องบริหารจัดการ
นะ ไม่อยากคุย ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายครับถ้าถ้ามีแผนอย่างนี้แล้วต้องใช้เงินอย่างนี้ใช้เวลาอย่างที่ท่านอธิบดีพูดเนี่ยรูปร่างหน้าตาสมมุติว่าทำอย่างที่ท่านดีสามารถผลักดันได้นะฮะแล้วก็ทำต่อเนื่องเนี่ยเราต้องทำต่อเนื่องสักกี่ปีแล้วมันถึงจะเปลี่ยนภาพจากระบบชลประทานที่ไม่ต้องมานั่งคุยกันเรื่องแบบบริหารจัดการแบบเป็นเป็นรายปีแบบนี้ครับท่านที่ดีครับ
ก็ถ้าได้รับงบประมาณในอัตราปกติมันก็อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ลองหารดู
ครับร้อยห้าสิบปี
ออกมาว่าสิบปี ผมว่าเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นเรื่องของวาระแห่งชาตินะฮะว่าว่าเราควรจะให้ความสำคัญ
ครับ
เพราะว่า จริงๆวันนี้คนกรุงเทพเองไม่ไม่ทราบนะว่ารับรับน้ำมาจากไหน
ครับ
น้ำที่น้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้ทุกวันนี้
ของฟรีที่มีมาจากทางเหนือเนี่ยนะ
มาจากทางเหนือทั้งนั้นนะฮะมาจากอ่างเก็บน้ำก็ต้อง
ครับ
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในอดีตที่กล้าตัดสินใจทำ
ครับ
เมื่อกี้กราฟที่ให้โชว์เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ว่า ปีนี้น้ำขึ้นมาหมื่นกว่าเลยนะคือสร้างเขื่อนภูมิพล
ครับ ครับ
นะบอกถ้าไม่มีสอง เขื่อนพ่อเขื่อนแม่นี่นะฮะ
ครับ
ทุกวันนี้
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำหรอกครับ
ครับผม
ความเจริญอะไรต่างๆที่มันมันมันมีขึ้นกับประเทศไทย เนี่ยเพราะอ่างสองอ่างเนี่ยนะ
ก็ต้องฝากความหวังไว้กับท่านทิบดีให้ผลักดันนะครับวันนี้ช่วยคิดขอบพระคุณท่านทิบดีมากครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้คิดว่าคงมองเห็นภาพนะครับว่าภัยแล้งที่เราจะพิจารณากันนั้นเป็นยังไงรวมทั้งแผนงานทั้งที่อยู่ ในหัวในกระดาษที่ทางกรมชลประทานจะผลักดันต่อไปในอนาคตวันนี้ช่วยคิดขออนุญาตลาคุณผู้ชมพร้อมแขกรับเชิญในเวลาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ